รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นะครับว่าในช่วงต่างๆการใช้จริงเลยแล้วบอกเล่าสถานีชาร์จมีที่ไหนบ้างชาร์จได้เร็วขนาดไหนบ้างไปถึงแล้วได้รับความช่วยเหลือจาก dealer เป็นยังไงกันบ้าง1 ปีผ่านไปครับพี่จะขอเรียนถามว่าจากที่พี่เป็นคนที่ขับไปสังเกตไปพี่ได้สังเกตว่าพัฒนาการในมุมต่างๆในฐานะของผู้ใช้ที่อยู่ในรถ EV แล้วเนี่ยพี่พบว่ามีพัฒนาการอะไรเพิ่มเติมเป็นไปตามที่พี่คาดหวังว่าที่บอกประเทศเราจะเดินหน้าไปสู่การใช้ EV จำนวนมากสัดส่วนมากๆเนี่ยพี่คิดว่า อัตราการเร่งของความพร้อมมันดีมากน้อยขนาดไหนครับเชิญเลยครับพี่กัปตัน
ครับขอบคุณครับก็จากปีที่แล้วนะครับก็เป็นช่วงเวลาประมาณนี้เลยนะครับที่ผมไปที่เชียงใหม่เนี่ยช่วงประมาณ ปลายเดือนที่แล้วของปีที่แล้วนะครับก็ผ่านมา1ปีถามว่า มีการพัฒนาหรือว่ามีอะไรที่มันดีขึ้นยังไงบ้างเนี่ยคือในส่วนตัวแล้วจากที่ใช้ประจำวันเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามีการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาขึ้นดีขึ้นมา อย่างช้าๆอย่างช้าๆ ของสถานีชาร์จจะเป็นทั้ง AC หรือว่า DC ก็ตามนะครับก็มีทยอยเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับแต่ว่าในช่วงต้นปีจนถึงกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกว่า มันไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่แต่เริ่มมีการขยับเนี่ยหลังจากที่ทาง EA Anywhere นะครับก็เริ่มมีประกาศเฟส 1ขึ้นมานะครับว่าใช้ DC Fast Charge ได้ในช่วงหลัง 4 ทุ่มนะฮะจนถึง 8 โมงเช้าก็คือมันจะไปสอดคล้องกับทางที่ระเบียบของการไฟฟ้านะครับที่จะเป็นช่วง off peak นะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวค่า demand charge ตัวนั้นนะครับเขาก็จะสามารถเปิดให้ใช้ได้ก็ทำให้โอเคคนที่จะเดินทางเนี่ยในช่วงกลางคืนเนี่ยก็อาจจะอุ่นใจขึ้นสะดวกขึ้นนะครับแต่ก็อาจจะต้องรอในเฟสต่อไปนะครับก็อันนี้แอบบอกแว่วๆนิดนึงแล้วกันว่าได้ยินว่าหลังปีใหม่เนี่ยนะครับชาว EV อาจจะมีข่าวดีนะครับในเรื่องของตัว demand charge ตรงนี้ก็เดี๋ยวรอประกาศของทางการไฟฟ้ากับทางกกพ.อีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ครับก่อนที่จะไปท่านอื่นถามนะพอพี่บอกว่ามีการพัฒนาไปอย่างช้าๆถ้าเป็นรถอัตราความเร็วเท่าไหร่ครับ50อะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเป็นแบบขับแบบ hypermile ก็อาจจะสัก40อะไรเงี้ย
โอเค40คือเราจะได้พอเห็นสเกลนะฮะ ทีนี้มาส่วนนี้กันบ้างบางคนก็บอกประเทศที่จะมีการเปลี่ยนจาก ICE ไปเป็นรถไฟฟ้ามีปัจจัยแบบนี้ ขนาดประเทศไม่ใหญ่นักจำนวนประชากรเป็นหลักแบบ10กว่าล้าน 8-9 ล้านอะไรแบบนี้นะฮะไม่มีอุตสาหกรรมรถยนต์เป็นของตัวเองนะฮะอันนี้ผมเอาจุดตั้งต้นแบบนี้ก่อนบ้านเราดูเหมือนกับว่าอุตสาหกรรมก็มีของตัวเองด้วยแบบครับ
ครับผมก็ความจุกจิกผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือตัวรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยความจุกจิกมันน้อยนะครับ
โดยธรรมชาติของมัน
โดยธรรมชาติของมันด้วยชิ้นส่วนอะไรที่มันน้อยแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอเนี่ยที่มีคนมาถามผมเนี่ยจะเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจในตัวรถในการใช้งานของมันมากกว่าเช่นแบบว่า ทำไม ชาร์จแล้วชาร์จไม่เข้าบางทีแบบมันได้ล็อกรถบ้าง หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นฟังก์ชันที่เขากำหนดเพื่อความ safety ของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างเช่น
อ่าฮะ
ทำไมขับแล้ว ถอนคันเร่งแล้วมันหน่วงจังอ่ะเขาไม่ได้ปรับ regen ให้มัน
โอ้
เป็นเบอร์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
คือจะใช้นี่สักแต่ใช้อย่างเดียวไม่ได้ต้องเตรียมการมาก่อนนิดนึงก่อนนะฮะ
ครับ
50, 40, 30, 20, retard, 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 5.